ทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพบกับนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์อีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นัดก็มีเมนูมานำเสนอเนาะพี่น้องเป็นแกงหัวปลีใส่ปลาย่างเด้อคืออยากซดน้ำฮ้อนๆเอาตำเครื่องตำเข้าก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วก็หัวปลีกับปลาย่างนำมาเฮ็ดเป็นชิ้นเล็กๆเนาะพอดีแกงเนาะครับเครื่องเฮาก็สิมีพริกเนาะหอมแดงตำโศกใส่กันไปเนาะครับผมอ่าเรียบร้อยแล้วก็ทำการค้างน้ำเนาะพี่น้องเอ้ยน้ำเดือดได้ที่เอาปลาย่างลงดนๆในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันหยาบอ่าพอปลาย่างเขาเริ่มได้ที่เขาก็เอาเครื่องที่เขาตำไว้เลยใส่เนาะครับปรุงรสเข้าไปด้วยปลาร้าเนาะครับเอาหัวปีลงเนาะปลาร้าผงชูรสไปตามใจชอบเลยพี่น้องนี่ใส่มะเขือเทศน้ำหรือมะเขือส้มหรือมะเลนก็ได้เนาะครับเนาะเพื่อจะออกเปรี้ยวจักหน่อยเมนูนี่กินแล้วคือทอดซาดสมัยยุคเหนือเนาะครับเนาะเป็นเมนูภาคเหนือเด้อแกงปลาย่างนี่ผักขาลงจากสองกำกันนะ ผู้ละคนก็ว่าคือบอกแกะแน่ผักขานั่นมันเป็นแคปชั่น <laughs> มันเป็น เอกลักษณ์เนาะพี่น้องเนาะเวลาตักใส่ถ้วยมันจังบ่ยากเวลาสิกินค่อยมาแกะเอาเนาะครับเนาะอ่ะ มันมาเบิ่งหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ยสิหอมผักขาไปน้ำปลาย่างไปน้ำปีกล้วยไปน้ำรับรองครับเมนูนี้